สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับจำนวน สองร้อย บาทนะครับผมเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับใครที่อยากมีรายได้เข้า TrueMoney Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า Wallet แบบนี้นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับรายได้ที่ได้รับเงินมาล่าสุดนะครับจำนวน สองร้อย บาทนะครับผมเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet แบบล่าสุดเลยนะครับแล้วก็จะสอนวิธีการทำเงินด้วยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไร ในส่วนของการรับเงิน TrueMoney Wallet สองร้อย บาท แบบที่ผมได้รับมานะครับใครสนใจอยากจะมีรายได้เสริมฟรีเข้า TrueMoney Wallet เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับไปดูขั้นตอนการทำเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับขั้นตอนแรกในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับเราจะต้องมีแอปในการทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับเป็นแอปดาวน์โหลดฟรีนะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับการดาวน์โหลดนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาดาวน์โหลดในส่วนของ Google Play Store นะครับบนมือถือของเพื่อนๆได้เลยในส่วนของ Android นะครับการดาวน์โหลดไม่ยากนะครับเข้ามาแล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ผมได้รับเงินมาล่าสุดนะครับรับมาที่ สองร้อย บาทเนี่ยผมถอนเงินจากแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า GO Daily นะครับเป็นอีกหนึ่งแอปในการทำเงิน TrueMoney Wallet ได้แบบโดยตรงนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวนะครับใครที่รู้จักแอปนี้แล้วเนี่ยก็สามารถยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่รู้แล้วก็อยากจะลองเล่นดูเนี่ยก็ดูคลิปให้จบก่อนนะครับถ้าสนใจค่อยไปพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดลงในเครื่องของเรานะครับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์สมัครกันได้เลยนะครับผมวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปนี้สามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไร ในส่วนของตัวแอป GO Daily สมัครไม่ยากนะครับมี สาม ช่องทางให้เราเลือกสมัครกันได้เลยนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถกดเข้าใช้งานในส่วนของตัวแอปได้เลยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับในส่วนของประวัติการถอนเงินก่อนเลยแล้วกันเนาะกดมาที่เมนูที่สี่นะครับตรงนี้พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เราเลือกไปที่การถอนเงินนะครับอยู่ที่ด้านบนตรงนี้นะครับตรงคะแนนของเรานะครับกดเข้าไปตรงนี้เลยตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูประวัติการถอนเงินสองร้อยบาทที่ผมทำการถอนมาเนาะกดเข้าไปที่ประวัติการแลกรับเงินนะครับโอเคนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นประวัติการถอนเงินนะครับครั้งล่าสุดนะครับผมจำนวนสองร้อยบาทนะครับผมก็ได้ทำการถอนไปในวันที่สิบเจ็ดเดือนแปดนะครับก็ได้รับเงินในวันที่สิบเจ็ดเลยนะครับถอนเงินไปไม่ถึงสิบนาทีเงินเข้าแน่นอนนะครับการแลกรับรางวัลสำเร็จแล้วนะครับจำนวนสองร้อยบาทนะครับผมสรุปให้นะครับแอปนี้เนี่ยยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับใครที่เล่นอยู่ก็ยังเล่นได้เหมือนเดิมนะครับต่อมานะครับเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet กันนะครับในส่วนของการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับก็จะมีทั้งหมด ห้า เมนูด้านล่างนะครับในคลิปเมื่อวานนี้ก็เพิ่งแจกโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet ไปนะครับใครที่ได้รับโค้ดไปแล้วเนี่ยก็สามารถกรอกแล้วก็รับเงินได้เหมือนเดิมนะครับในส่วนของโค้ดอั่งเปาเนาะแต่ถ้าเราอยากจะให้ผมแจกอีกเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์กันไปนะครับเมนูที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นการทำคะแนนจากการอ่านข่าวดูข่าวทั่วไปเลยนะครับผมอ่ะผมกดเป็นข่าวนี้แล้วกันเนาะกดเข้ามานะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นข่าวนะครับผมอันนี้เราก็ จะได้รับคะแนนจากการดูข่าวตรงนี้นะครับผมจะมีเหรียญทองขึ้นอยู่เพียงแค่เรานะครับทำการเลื่อนอ่านข่าวนะครับเมื่อมันเปลี่ยนเป็นกล่องของขวัญแล้วเนี่ยเราสามารถกดรับได้เลยผมได้รับคะแนนมาที่ ห้าร้อยแปดสิบ คะแนนนะครับอันนี้คือคะแนนที่เราได้รับจากการดูข่าวเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็กากบาทปิดไปนะเราจะทำการอ่านข่าวเดิมก็ได้นะครับเพียงแค่เราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับผมให้ขีดตรงนี้เนี่ยมันเต็มวงกลมถ้าครบแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นกล่องของขวัญแล้วเราก็สามารถกดรับได้เลยหรือว่าเราจะเลื่อนหาข่าวใหม่ในการดูข่าวก็ได้นะครับกดเข้าไปแล้วก็ทำการเลื่อนอ่านข่าวแบบนี้เลยนะครับมันก็จะได้รับคะแนนขึ้นมาตามที่ผมสอนไปเมื่อกี้เลยวิธีการทำเงินไม่ยากนะครับผมนี่คือการดูข่าวเนาะในส่วนของเมนูแรกเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการดูคลิปวิดีโอที่อยู่ใน YouTube นะครับก็จะดึงมาจาก YouTube โดยตรงนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น YouTube นะลงไว้เมื่อหนึ่งปีที่แล้วนะครับเราสามารถเลือกหมวดหมู่ได้ว่าเราเนี่ยจะทำการดูคลิป YouTube จากแนวไหนเครือข่ายไหนนะครับเราก็สามารถเลือกได้เนาะเป็นแนะนำเป็นข่าวเป็นกีฬาหรือว่าเป็นระบบของการท่องเที่ยวนะครับเราก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับสัตว์เลี้ยงเป็นเกมก็มีนะครับใครที่ชอบดูการ cast เกมจากช่องยูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถมาเลื่อนดูได้ว่ามีช่องไหนบ้างที่เรารู้จักนะครับก็จะมี อาร์ วี นะครับเป็นของกิจง่ายนะครับดอยเซอร์อะไรประมาณนี้เนาะก็เข้ามาดูกันได้นะครับวิธีการดูนะครับแล้วก็กดเข้าไปนะผมเลือกเป็น อาร์ วี แล้วกันพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็รอให้คลิปวิดีโอเนี่ยมันโหลดแล้วก็มันเล่นตามระบบของมันนะครับถ้ามันเล่นแล้วเนี่ยมันจะได้รับคะแนนตรงนี้นะครับเหมือนกับการดูข่าวเมื่อกี้เลยนะครับเหรียญทองตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นกล่องของขวัญนะครับเมื่อมันเปลี่ยนแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดรับคะแนนเหรียญทองได้เลยนะครับผมตัวนี้มันอาจจะโหลดช้านิดนึงนะครับน่าจะเป็นที่มือถือนะเพราะว่ามือถือเนี่ยช้ามากนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการดูคลิปวิดีโอนะครับในส่วนของเมนูที่สองนะครับเราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะดูเกี่ยวกับอะไรเนาะนี่ครับอ่ากิจง่าย วี เอส แสนเซิร์ฟนะครับผมในส่วนของการดวลเอลสูหนึ่งหนึ่งนะครับใน อาร์ วี เนาะเราก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับมีเกม Roblox เกม Minecraft เกมต่างๆเราก็สามารถเข้ามาดูกันได้เลยนะครับประมาณนี้สำหรับการดูคลิปวิดีโอนะครับของ YouTube นะทุกคนนะเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นการดูคลิปสั้นนะครับเหมือนกับการดูใน TikTok YouTube Short Facebook Reel นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นแบบนี้แล้วก็กดเข้ามาดูแบบนี้ได้เลยนะครับพอคลิปวิดีโอเนี่ยมันเล่นนะครับมันก็จะขึ้นเหรียญทองด้านล่างขวามือนะครับมันก็จะมีขีดนะครับถ้ามันครบแล้วนะครับผมถ้ามันเต็มเป็นกล่องของขวัญแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดรับคะแนนเหรียญทองขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับสี่แปดสี่นะครับเราสามารถดูวิดีโอเพื่อรับเพิ่มอีกห้าร้อยเหรียญทองได้เลยนะครับด้านล่างตรงนี้ไม่ยากนะทุกคนในการดูคลิปวิดีโอนะครับก็เลื่อนดูแบบเนี้ยไปเรื่อยๆได้เลยนะครับจะเป็นคลิปสั้นหรือว่าคลิปยาวก็ได้นะครับผมแล้วก็สามารถดูแล้วก็รับคะแนนได้เลยครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่สี่นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคะแนนเหรียญทองของเรานะครับในส่วนของการถอนเงินด้านบนตรงนี้เลยเราสามารถกดเข้าไปถอนเงินได้นะครับในส่วนของการถอนเงินเนี่ยถามว่าต้องเชิญเพื่อนก่อนไหมถึงจะทำการถอนได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ถอนได้นะครับในการถอนเงินสองร้อย ห้าร้อย และก็ หนึ่งพัน เนี่ยไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับผมเมื่อเรามีคะแนนเหรียญทองครบตามจำนวนนะครับเราสามารถกดแลกเหรียญอ่าเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้สองร้อย ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน นะครับย้ำว่าไม่ต้องเชิญเพื่อนนะ ขอแค่เรานะครับมีเหรียญทองครบตามจำนวนเราก็กดแลกเงินได้เลยนะครับใส่เบอร์ wallet ในการรับเงินได้เลยเงินก็จะเข้าไปที่ TrueMoney Wallet ของเราไม่เกินสามวันเงินเข้าแน่นอนนะครับแล้วก็จำนวนการถอนเงินเนี่ยเขาไม่ได้จำกัดในการถอนต่อวันนะถ้าหากว่าเรามีเงินมากกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับเราก็สามารถกดถอนในวันเดียวได้เลยนะครับอย่างเช่นมี หนึ่งหมื่น บาทเป็นยอดเงิน หนึ่งหมื่น บาทตรงนี้เราก็สามารถกดแลกเงิน หนึ่งพัน ได้เลยสิบครั้งนะครับไม่จำกัดจำนวนครั้งในการแลกนะแล้วก็ตรงด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะมีระบบการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนกดเข้าไปการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเนี่ยทุกคนสามารถทำได้นะอยู่ที่ความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำการแนะนำหรือว่าไม่แนะนำเพื่อนนะครับการแนะนำเพื่อนเนี่ยเขาจะมีกฎนะครับในการแนะนำตรงนี้ว่าเงินรางวัลที่เราจะได้รับจากการเชิญเนี่ยได้รับยังไงแบบไหนนะครับเราก็มาดูตรงนี้ได้นะครับผมเขาก็จะเขียนรายละเอียดไว้ให้และก็ด้านล่างตรงนี้เขาก็จะมีการอธิบายว่าการแนะนำเพื่อนเนี่ยได้รับเงินอย่างไรทำยังไงนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็มาดูได้เลยนะครับวิธีการเชิญนะครับกดเชิญเพื่อนเพื่อรับรางวัลมากขึ้นกดตรงนี้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะแนะนำเป็น ไลน์ Messenger Facebook นะครับแล้วก็แชร์ไปยัง Facebook หรือว่าเป็นการแชร์ลิงก์นะครับคัดลอกลิงก์ออกมาแล้วก็เอาไปโพสต์ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับการแนะนำเพื่อนนะแล้วก็จะมีการทำศูนย์ภารกิจนะครับภารกิจเหรียญตรงนี้อันแรกนะครับเป็นศูนย์ภารกิจเนี่ยก็จะเป็นรางวัลจากการล็อกอินเช็คอินในแต่ละวันเมื่อเราเข้าใช้งานตัวแอปนะครับเราก็สามารถกดรับรางวัลตรงนี้ได้เลยภารกิจรายวันนะครับทุกคนสามารถทำภารกิจรายวันตรงนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอรับเหรียญนะครับรับรางวัลจากการอ่านข่าวดูข่าวเนาะแล้วก็จะมีรางวัลเพิ่มเติมนะครับตรงนี้ทุกคนสามารถทำได้เลยต่อมาก็จะเป็นภารกิจเหรียญนะครับก็คือการติดตั้งดาวน์โหลดแอปต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมแอปต่างๆที่เราสามารถดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราแล้วก็ทำภารกิจในการรับคะแนนเหรียญทองตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยนะครับอันนี้ไม่น่าจะยากนะเมนูต่อไปนะครับเป็นเมนูที่ห้านะครับก็จะมีกล่องของขวัญนะครับอินไว้วงล้อการเล่นเกมเพิ่มภารกิจแล้วก็รวมไปถึงเมนูโค้ดอ่างเปานะครับในคลิปนี้ไม่มีโค้ดนะเพราะว่าผมแจกโค้ดไปในคลิปเมื่อวานแล้วนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตการถอนเงินเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแอป GoDaily ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมใครที่ยังมีแอปอยู่ก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้เหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ไม่มีแอปก็สามารถไปดาวน์โหลดมาลองทำเงินดูได้ถ้าคุณชอบการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet หรือว่าคริปโตเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเงินต่อไปกันเลยนะครับว่าต้องทำอย่างไรในคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ